สุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อ่าน
ลำดับต่อไปนี้ให้นักเรียนเอาขา ขวาทับขาซ้าย
ข้าพเจ้าระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธพุทโธพุทโธ ฟังหนังสือสวดมนต์ไว้ข้างหน้า ทำสมาธิ ทำสมาธิสักสามนาที
แล้วก็ใครที่นั่งหลังงอยืดตัวนิดนึง
นะพอสมควรแก่เวลาขยับขยายกายจสมาธิ ต่อไปหยิบหนังสือสวดมนต์ขึ้นมานะสวดบทสุดท้าย เมื่อสักครู่นี้เราได้สวดมนต์เราได้ทำสมาธิมีบุญแล้วนะจะบุญเล็กบุญน้อยเราก็แผ่ส่วนบุญด้วยแบ่งบุญให้ขี้เหนียวบุญ นะแบ่งส่วนบุญให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ท่านได้ส่งเราเรียนหนังสือมาข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิท กัน คนเคยร่วมทำงานกันทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด สาธุ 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 อนุโมทามิ อ่ะวางหนังสือ
เอาใบสวดมนต์ไว้ด้านขวามือค่ะ ขวามืออยู่ข้างไหน ข้างนี้ วางไว้ด้านขวามือเธอ ค่ะ แล้วก็พวกเอกสารเธอด้วย เอาสมุดไว้ตรงกลาง ถ้าใครมีแฟ้มเอาแฟ้มวาง ถ้าไม่มีแฟ้มเอาสมุดหนังสือก็ได้ แล้วก็ใบงานที่ไปแจกให้วางไว้ข้างบน โน้มตัวไปข้างหน้า
อ่ะ
นั่งลงมา
ทำตามหลวงปู่
เอาก้นเธอไว้ที่เบาะด้านสูง แล้วโน้มตัวไปข้างหน้าห้ามเขียนบนเบาะ เดี๋ยวเบาะขาดค่ะ
สาม อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ บอกลาพระอาจารย์
นักเรียนทั้งหมดนมัสการพระอาจารย์
ครับ